สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ไอด้ากับสิพาไปเก็บ ดอกแคฝรั่งอีกแล้วพี่น้อง แคพวงไปนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ขึ้นรถไฟไปกันพี่น้อง มีอะไรนะ พ่อบอกอะไรนะ ทะเลน้อย
Tak, no.
<laughs> พ่อบอกทะเลน้อย น้องน้ำ โอ้ย
Tak znáš to tady urve?
ย่างนำทางก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยเหลียวหาแต่อันผักนางหางหญ้าแม่ดาก็ได้
Tady byl?
โอ้ยน่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ ย่อยซ้ำสะอยู่บานเบิดแล้วพี่น้องต้นนี้มันบาน เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งต้นที่มันอ่อนๆก่อนนะพี่น้องเนาะบานหลายมันก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง
Tam nej, to, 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 to,
Já jsem si myslel, já ti to budu držet.
พ่อเก็บเป็นก็เออพ่อเก็บได้เห็นปะ อู้สูงสูงข้างหลายพุ่นนะ อู้ยพอโดนอ่อนๆเลย
Musíš to štípnout tady, takhle mostíkem by to zvládl.
เออ เออนั่นแหละ
Tak.
<laughs> นั่นเก็บดูพ่อที่ดูพ่อทำนั่นน่ะพ่อทำตรงนั้น นั่น
To je.
โอ้ยร่มเย็นคัก
Vezmu nějaký, nějakou butelčičku.
Špatně to.
ลมแรงมากๆเลย
Jsem
No.
dostal slaminu, slabinu do a
Jako křeč?
ne slabinu, no křeč. To nejradši, ale
No,
โอ้สวยมากเลย เอาหมดเลยพ่อเอาหมดเลยใส่เลย
Máma točí, říkala, že chce no, taky sbírat,
Všechno.
<laughs>
no, taky sbírat,
อร่อยลูกเขาเรียก
ale nesbírat.
เขาเรียกอะไรรู้ป่ะไอ้ด้าดอกแค โอ้ยลมแรงเนาะ
Ale Edíku, máma mi včera málem zachránila život. Nebudu, nebudu.
A s čím?
Já už jsem tam plival, prostě, že už jsem nemohl, já už jsem byl úplně zničený. A máma to za mě dodělala, aby ten beton nestuhnul. Takže nám mě zachránila. To plivení vyčerpat. No, tam bylo dva,
Já to nevím.
เก็บกิ่งเดียวก็เต็มกระตาแล้ว
Přece jsem tam nebyl.
No, když to nevíš, tak to nevíš.
หลายคักหลายแน่งามคักงามแน่
Nevím.
No, to A on
เอาหมด เลย
Já to mám asi věděl,
<laughs> เอาหมดเลยค่ะคุณพ่อ
jako všechno.
Ono to dneska ošklivý věci, když vezmu.
Jako, že, že jako co se děje vůbec na planetě, jestli, jestli se krouží. Takže jako úplně celou přírodu prohledáme. Ještě to najdeme,
ระวังหนามนะมันมีหนาม
jestli to si, že jdeme. Seženeme. A
ระวังหนามนะลูกมันมีหนามด้วยนะ
škup.
อุ้ยสวยงามมากกำลังอ่อนๆเลย
To jsi mi říkal, nemusíš mi to říkat po druhé. Pane Jankovský. Škubnu.
ไหนขอแม่ดูหน่อยเต็มตะกร้าหรือยัง
Hele, mě napadl ten nový nápad,
ยิก
aby ses nezabil ruce.
ไอ้ด้าไหนดูซิเต็มตะกร้าหรือยัง
Že škubneš, ale vytrhneš jenom to.
โอ้ไม่ได้ยินเลย
Máma tě ptá se na něco.
เต็มตะกร้าหรือยังครับ
Jang, jo,
ไหนดูสิ
jang.
ดอกอะไรคะ
Jo, počkej, dej mi.
ดอกอะไรคะ
Lum.
ดอกแคครับ
Do cháp, počkej.
A já to
No to, to,
Jo,
jsem si to chtěl tak.
ne.
Počkej, ne?
Počkej, dáme za to zelený, jo?
Promiň. A. Musím jsem jsem se bál, že, že se bu... Jsem si myslel, že si
ไอ้ด้าเดี๋ยวแม่จะไปทอดใส่ไข่เจียวให้กินอร่อยมากเลยพ่อ
Say อะไร
ใส่ไข่
ใคร
ไข่เจียว
Aha.
เหมือนเราใส่หอม อ่ะ
Už to dá do toho, do
เออ
Do vajíčka, do vajíčka?
omeletu. Do omeletu.
Ne, do... Jo, já miluju omelet.
To je prej
Oh,
โอ้ยต้นนี้หังอ่อนดีพี่น้องเพิ่ง พอกับลูกเก็บอยู่ต้นพูน ไอ้ดามาพอต้นนี้อ่อนที่สุดเลยนี่ กำลังอ่อนๆ อีกอาทิตย์หนึ่งก็แก้เบิดละพี่น้องบ่ได้กินแล้วก็กินพุ่นละปีหน้าพุ่นละบัดนี้ โอ้โหย เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้มาดงมันเลยพี่น้อง มื้อนี้เลือกเอาได้เลยมื้อนี้ มีแต่ต้นอ่อนๆ พี่น้อง พากันขึ้นรถไฟมา <laughs> บ่ไกลจากบ้านหรอกพี่น้องขึ้นรถไฟมาสามสี่สถานีพอดี ที่แรกว่าสิเอารถมาน้องไอดาว่าอยากขึ้นรถอยากขึ้นรถไฟว่าสั่น อุ้ยลมแห้งพี่น้อง พ่อกับลูกกำลังย่างมา โอ้ยได้เต็มแล้ว ให้พี่น้องเบิ้งนะครับนี่พี่น้องให้พี่น้องเบิ้งนะลูก ใส่เบิ้ง คุณน่ะเก็บเก่งว่ะผู้ใดเก็บล่ะพ่อหรือลูก
พ่อกับไอด้า
พ่อกับไอ้ด้านี่นี่อ่อนเวลา
พ่อกับ
อ่อนๆเลยพ่อต้นนี้นี่
พ่อกับลูกครับ
พ่อ พ่อกับลูกโอ้เก่งว่ะพ่อกับลูกช่วยแม่เก็บ เดี๋ยวแม่จะไปทอดใส่ไข่เจียวให้กิน ดูสิพ่ออันนี้อ่อนๆเลยนี่ เนี่ยต้นนี้กำลังเกิดเลยเนาะ ระวังหนามทิ่มมือนะที่รัก
เก็บแล้ว
ฮะ
Já už nechci nikdy. Jsem rád. Ale, ale co, co mám dělat?
พอใส่กระตาแม่สิใส่ถุง มีวันนี้สิเก็บเอาหลายๆเลยพี่น้องเพราะว่าอัน อันมันสิเบิดแล้วพี่น้องอาทิตย์หน้ามันก็สิแก่เบิดแล้วกินบ่ได้แล้ว อันนี้มันกำลังขึ้น เพราะว่าดอกแค่นี้สิ ออกไว้ว่าก็ไหว้ไว้พี่น้อง วันนี้ก็เลยบอกให้พ่ออัน กับลูกพาไปเก็บแหน่ <laughs> เพิ่นก็เลยพามาเก็บซอยพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ไอดาบ่ค่อยได้ เข้าห้างเข้าหยังน้ำเพิ่นดอกมีแต่เข้าป่านี่นะพี่น้องเข้าป่าเข้าดง หาเก็บผักเก็บหญ้ากินแบบพี่น้องเอ้ย มันแซ่บแซ่บเด้พี่น้องเนี่ยหวานจ่วยๆทั้งหวานทั้งหอมเด้ โอ้นก็เสียงรถนั่นพุ่นน่ะพี่น้องแม่ดานั่งรถไฟมากสั่นล่ะพุ่นน่ะ เห็นบ่รถไฟพูนทางรถไฟ แล้วก็ย่างเข้ามา เก็บเอาในป่านี่ อุ้ยลมอยากแห้งพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกได้เต็มกระตาแล้วพ่อน่ะพี่น้องพูนนั่งถ่าอยู่พุ่น <laughs> หูจักพ่อเป็นเป็น พ่อกับลูกว่า แม่คือเอาไปหลายคักแท้ว่าฉันสิกินจังไดเบิดพะนะพี่น้องโอ้ยแม่กิน แม่ลวกเทลัน หอบบักใหญ่แม่ก็ยังบ่อิ่มอยู่ซั่นดอก มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้องแม่ดาสิเอาเม็ดมันไป เม็ดมันไปล่องไปปลูกบ้านเฮาเบิ่งแม่ดากลับบ้านแม่สิเก็บ เก็บตากแดดไว้พี่น้องสิเอาไปอั่นให้พี่สาวปลูกโคกหนองนาแม่พี่น้องคือสิ งามค่ะให้มันปล่อยอัวๆไว้หั่นตรงนี้ตรงนี้ลมก็แห้งแห้ง ปุ่น แมนเบิดพี่น้องต้นอยู่พูนกับแมนพุ่นแมนปลามันเลยหม่องนี่เลือกเอาแต่ว่าลมแห้งแท้โอ้ยลมเนี่ย ใหญ่มาอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้อง อืม อืมดอกตูมเพิ่นก็ใหญ่ นี่พี่น้องเป็นหน่วย หน่วยดอกแคพวงพี่น้องเบิ้งนี่ เอ้ แม่ดาสิมาเก็บเอาไปสิเอาแม่ดาสิเอาไปว่านโคกหนองนาพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่เม็ดมัน มันสิมันได้บ่เนี่ยนี่ แม่ดาสิหักเอา เอาไปลองเบิ้งพี่น้อง นี่ นี่เม็ดเพิ่น เอาไปว่านโคกหนองนาไปเก็บไว้จะเอากลับบ้านน้ำพี่น้อง อืม พ่อเอาสำนีพ่อ พุ่นน่ะดอกเพิ่น กำลังนั่น กำลังพ่อกิน อาดพี่น้องบัดนี้พากันหิวน้ำแล้วเก็บได้เต็มกระตาเทิงเต็มเป้ ลืมเอาน้ำมากินพี่น้องจะได้ไปแวะร้านอาหารซะก่อนร้าน อาหารใกล้ๆนี่ก่อนกลับบ้าน พากันหิวน้ำพี่น้องโอ้ยบรรยากาศแหม บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยจังว่าทุ่มหนึ่งแล้วบ่ทันได้มืดอยู่นี่
Když ten, hele, tady dneska není nikdo, tam se na té hradbě otáčet.
นัสลาวี
Na zdraví. Na zdraví, kámo.
Na zdraví.
Na zdraví, mámo.
นัสลาวี นัสลาวีติงนัสลาวี
Tak, braní.
ติง
Tyjo, to je síla.
อ๋อ
Ten braň.
ชื่นใจ
Ale ne.
นิดหน่อยนะ ไม่อร่อยเหมือนที่ อะไรวะ
หลายปีที่แล้วเป็นบรานีทำที่บ้าน
เออ ใช่ อันนั้นอร่อยเนาะ
ใครกับ บรานีใครกับสถานีรถไฟ
ใช่ใช่ อันนั้นอร่อยกว่าเนาะ
รู้ไหมบ้านใหญ่
อันนี้ขมมากนะ
แล้วก็
<laughs> เฮ้ย คนทำดนตรี <laughs> ไอ้นาทำดนตรีให้พอ
Ale teďka.
นี่
Zkus, zkus něco.
โอ้
Čím si piju? <laughs> Ty máš zpívat.
Utopenec, no.
Jo, že ho utopili.
สุดท้ายมีกับแก้ม
Já bych chtěl
ภาษาภาษาไทยเรียกอะไรพ่อ
kousek párku. Prosím, můj milovaný tatínku.
หมู เปรี้ยว
หมู
Prosím, můj...
หมูเปรี้ยว
หมูเปรี้ยว
Tati,
หมูเปรี้ยว
tati,
เออ หมูเปรี้ยวเพิ่นว่า
tati, tati.
ฮะ
Já jsem chtěl kousek párku.
กับแก้มหมูเปรี้ยว
No co?
แซ่บบ่
Káčen.
Dobrý.
แซ่บหรือบ่แซ่บ
Což cibule nebo ne?
Ne, ne, ne. Děkuju.
แซ่บบ่อยด่ะ
Hm, tak to znám.
Chutná?
No.
เปรี้ยวมากไหม
Nebo ne?
แซ่บใช่ไหม
Docela.
Hm.
อืมอืม
ลองสิ
บ่บ่บ่อยาก
ลองสิ
ไม่ลองมันไม่แซ่บ
แซ่บฝรั่งชอบกินนะ
ฝรั่งชอบกินแต่คนไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เอาโอเคลองดู อืม เปรี้ยว หมูเปรี้ยวจริงๆ
อืม
อืมโอ้ย
Ahoj.
บ่แซ่บไอ้
บ่แซ่บ
สมบ่แซ่บ
Bosepak?
บ่แซ่บปากเลย
No ne, chutná.
บ่แซ่บ คือตำบักฮุง
Chceš okurku?
Ne.
Ne?
ตำบักฮุง จังแซ่บ
Ne, já chci jenom ten párek.
A, a chleba nechceš?
Ne. Jo, jo, jo. Mm.
Dobrý.